อร่อยใช่ไหมลูก อ่ะ อ่ะอีกอ่ะ โอ้โห อ่ะ ให้กินเต็มที่ อันนี้ไม่ให้กินหรอก เนี่ยคอดีขึ้นแล้วใช่ไหมลูก มีคนดูแลอยู่ใช่ไหม แผลดีขึ้นแล้วลูก เอายาฉีดมาด้วยนะเนี่ย เอาด้วยไหม เอาด้วยไหม ฉีดแล้วเขาก็จะหนี เมื่อวานนี้ฉีดให้ คิดว่าจะเข็ด คิดว่าจะเข็ดไม่มาหา วันนี้ก็มาหาเนาะ กินเจนนี่ใช่ไหมอ่ะ กินได้กินไปเลยอ่ะ เนี่ย น่าสงสารลูก ดูสิ โอ้โห เนี่ย คอเนี่ย โอ้ หายแล้ว แผลแห้งแล้ว แสดงว่าชอบสูตรนี้ใช่ไหมลูก ฮะ เมื่อวานเอาอาหารเปียกมาไม่กิน โอ้ยหมดแล้วอะลูก เดี๋ยววันหลังเอามาให้ใหม่นะ อันเนี้ยคือเชื้อราใช่ไหม นะ คือเชื้อรา ตอนแรกเข้าใจว่าเขาไปกัดกันมา นี่ไงลูก อีกมีอีก2เม็ดนะ อีก2เม็ดเนี่ย อีก2เม็ด อ๋อ เนี่ย ดูสิแผล น่าสงสารมากเลย กินได้ลูก อีกลูก อีกเม็ดนึง อีกเม็ดนึง หมดแล้ว โบเบ๋แล้ว โอ้ คันน่ะ เขาคันน่ะ คันใช่ไหมลูก เนี่ย รอยแผลเต็มไปหมดเลย รอยแผลเก่า ไปแล้วเหรอลูก เอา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  ไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้ใหม่นะครับ โอ้ย คันมากเลย โอ้ย พรุ่งนี้มาให้ใหม่นะครับ <laughs> คันนะสิ เอายาสักหน่อยไหมลูก มา เอายาฉีดมาด้วยนะเนี่ย เราก็เอายาฉีดมาด้วย เมื่อวานนี้ฉีดให้น้องทิ้งละ ฉีดยาหน่อยเนาะลูกเนาะ <laughs> พอเห็นยาฉีดไปเลย ไม่เอาเหรอลูก ไม่เอาใช่ไหม อ๋อ เอาไม่เอาก็ไม่เอา พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาอาหารมาให้ใหม่นะครับ นะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย หายไวๆนะครับ ดำดีครับ มาฉีดยาหน่อย มา ฉีดยาหน่อยลูกมา มาฉีดให้ยาฉีดยาให้หน่อยลูกมา นะนะนะลูกนะ จะได้หายนะ นะ นิดนึง <laughs> ไปเลย <laughs> ได้สักฟึดนึง ไปละ เข้าป่าไปละ <laughs> นกเขาก็ร้องกันใหญ่ มาฉีดอีกสักฟึดหนึ่งลูก เอาหน้า เอาเหอะ ฉีดอีกหน่อยลูก เขาแสบ ฉีดยาเขาแสบ ไม่เอาเหรอลูก ไม่เอา ไม่เอา เอาเหอะ เอาเหอะลูกอีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึงนะ <laughs> ไม่เอาเหรอ อีกทีเดียว โอ้โห นุ่นนุ่นกับตัวตะกรวด ไม่เอาเหรอลูก ฮะ อีกหน่อยนึงนะ โอ้โห ฉี่ทั่วไปหมดเลย แหม ฉีดสเปรย์ทั่วไปหมดแล้ว เอา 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 มา จะได้หายลูก หายนะ จะได้หายนะ ฉีดอีกทีนึงลูกมา ไปแล้วเหรอ กลับบ้านแล้วเหรอ มีที่อยู่ใช่ไหมลูก ฮะ มีคนดูแลใช่ไหม หางเขายาวมากเลยอะ ไปละ